พระรัตนตรัย เป็นรัตนะอันประณีต เป็นสิ่งประเสริฐ เลิศล้ำที่สุด ที่ไม่มีสิ่งใดจะมาเสมอเหมือน เป็นอริยทรัพย์ เครื่องปลื้มใจแก่ผู้ได้เข้าถึง เราจะเข้าใจได้แจ่มแจ้งและซาบซึ้ง ก็ต่อเมื่อเรา ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วเท่านั้น พระรัตนตรัย มีอยู่ในกลางกายของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด เมื่อใดที่เรามีความทุกข์ หากใจหยุด เข้าไปถึงท่านได้ ความทุกข์ทั้งหลายก็จะดับไป แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นความสุขที่แท้จริง เป็นสุขที่ไม่มีประมาณยิ่ง ถ้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยตลอดเวลา ความสุขก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น เป็นสุขทั้งวันทั้งคืนทุกทิวาราตรีนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี แห่งพระพุทธวจนะ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ในรัตนสูตรว่า ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์และรัตนะนั้น เสมอด้วยพระตถาคตไม่มี พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ เป็นรัตนะอันประณีต พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากพระองค์จะเป็นบรมศาสดา ผู้สั่งสอนเหล่าเวไนยสัตว์ที่เป็นมนุษย์แล้ว ยังทรงสอนให้เทวดาทั้งหลาย ได้บรรลุธรรม ตามพระองค์ท่านอีกมากมายนับไม่ถ้วน พระองค์ทรงสอนทางรอดในสังสารวัฏ ให้กับมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ให้รอดพ้นจากความทุกข์ ให้ปลอดจากภัยทั้งในโลกนี้ และภายในสัมปรายภพ ทรงนำหมู่สัตว์ให้ข้ามพ้นทะเลทุกข์ ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน อันเป็นบรมสุข เกษมจากโยคะ คือกิเลส เครื่องร้อยลัดทั้งหลาย ด้วยความที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครเปรียบ และเป็นรัตนกายแก้วบริสุทธิ์ จึงได้ชื่อว่า เป็นรัตนะเครื่องปลื้มใจที่ประณีตที่สุด เลิศที่สุด และก็ล้ำค่าที่สุด ยิ่งกว่าอัญมณีที่เป็นเครื่อง ปลื้มใจของมนุษย์และรัตนะในสวรรค์ ที่เป็นสมบัติอันเป็นทิพย์ของชาวสวรรค์ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า จึงเป็นการอุบัติขึ้นมา เพื่อยังโลกนี้ และเทวโลก ให้สว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม ทำให้มนุษย์ได้พบพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นทางรอด และเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้อย่างแท้จริง การที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ มีความสามารถในการสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ได้ไม่เท่ากันนั้น ก็เนื่องจาก การสร้างบารมีมายาวนานไม่เท่ากัน แม้ว่าทุกพระองค์จะบรรลุพระสัพพัญญุตญาณเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นบรรลุวิชาสาม วิชาแปด บรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณ คือ ทรงหยั่งรู้ถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อน ว่าในระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิด สร้างบารมีในภพสามนี้เนี่ย ได้เคยเกิดเป็นอะไรบ้าง สำหรับนักบวชนอกศาสนา บางทีก็สามารถ ระลึกชาติได้ถึงสี่สิบกัป พระอริยสาวก ระลึกชาติได้แสนกัป พระ อัครสาวก ระลึกชาติได้ หนึ่งอสงไขยแสนกัป พระปัจเจกพุทธเจ้า ระลึกชาติได้ สองอสงไขยแสนกัป ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถ ระลึกชาติได้เท่าที่พระองค์ทรงปรารถนา นอกจากนี้เนี่ย พระองค์ยังสามารถระลึกชาติของเหล่าเวไนยสัตว์ได้อีกด้วย ที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณ คือ รู้การเกิดการตายของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทรงเข้าใจถึงวัฏจักรของกรรม ที่หมู่สัตว์ได้ทำเอาไว้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ หมดจดจากกิเลส เครื่องร้อยลัดทุกอย่าง มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆทรงบรรลุเวสารัชญาณสี่ ทศพลญาณสิบ อาสาธารณญาณหก อาเวนิกพุทธธรรมสิบแปด ญาณที่แจ่มแจ้งในโพชฌงค์เจ็ด ญาณที่แจ่มแจ้งในมรรคแปด ญาณในอนุปุพพวิหารสมาบัติเก้า เป็นต้น ซึ่งเป็นญาณของพระพุทธเจ้า จะทรงมีเหมือนกันหมด แต่ความแตกต่างกันด้วยระดับบารมี ที่เป็นประเภท ปัญญาธิกะ ยิ่งด้วยปัญญา ศรัทธาธิกะ ยิ่งได้ศรัทธา และวิริยาธิกะ ยิ่งด้วยความเพียรเท่านั้นที่แตกต่างกัน ตามธรรมดาทั่วไปของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นปัญญาธิกะนี่นะจ๊ะ ตอนที่สร้างบารมี เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น ท่านจะอาศัยปัญญาในการสร้างบารมีให้ได้มากที่สุด และก็คิดว่าอยากจะตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต แล้วก็จะนำสรรพสัตว์เข้าสู่ฝั่งนิพพาน ส่วนว่าจะสอนได้มากได้น้อยเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบารมี ขอเพียงว่าให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นใช้ได้ คือ ยังมีใจใหญ่ที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ เพราะฉะนั้น ท่านก็จะสร้างบารมีไม่ต้องมาก คำว่าไม่มากเท่าไหร่นั้นน่ะ อย่างน้อยก็ต้องยาวนาน ถึงสี่อสงไขย แสนมหากัปทีเดียวนะจ๊ะ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ ท่านสร้างบารมีประเภทปัญญาธิกะ คิดในใจไปด้วย สร้างบารมีไปด้วย ใช้เวลาเก้าอสงไขย จากนั้นก็เปล่งออกมาเป็นวาจา ว่าจะสร้างบารมีหรือสัตว์ขนสัตว์ไปสู่พระนิพพาน ใช้เวลาเจ็ดอสงไขย แล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์ ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน อีกสี่อสงไขยแสนมหากัป รวมแล้วก็เป็นยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป ภายในช่วงสี่อสงไขยนี้ ถือว่าเป็นนิยตโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ ที่จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าผู้เป็นสัทธาธิกะ มีปัญญาปานกลาง แต่มีศรัทธาแก่กล้า ใช้เวลาในการ สร้างบารมีสี่สิบอสงไขย คือคิดในใจว่า อยากจะเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็สร้างบารมีมาเรื่อยๆ เป็นเวลาสิบแปดอสงไขย ทั้งอธิษฐานจิตด้วย และเปล่งวาจาออกมาด้วย ว่าจะสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่ายังเป็น อนิยตโพธิสัตว์ ใช้เวลาสิบสี่อสงไขย แล้วก็ได้รับพุทธวิยากรว่า เป็นนิยตโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ ว่าจะได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอนอีกแปดอสงไขย สำหรับพระพุทธเจ้า ผู้เป็นวิริยาธิกะ ท่านมีทั้งศรัทธาและปัญญานั่นแหละ เพียงแต่มีความเพียรพยายาม วิริยะอุตสาหะกล้าแข็งมาก คือปรารถนาอยากจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ ไปสู่ฝั่งพระนิพพานให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เมื่อปรารถนาสูงส่งถึงเพียงนั้น ก็ต้องสร้างบารมีกันนานทีเดียว ตั้งแต่แค่คิดอยากเป็นพระพุทธเจ้า แต่ไม่กล้าบอกใคร ก็ยาวนานถึงสามสิบหกอสงไขย เปล่งวาจาประกาศ ให้ชาวโลกได้รับรู้อีก ยี่สิบแปดอสงไขย ได้รับพุทธพยากรณ์ เป็นนิยตโพธิสัตว์ สิบหกอสงไขย รวมเป็นแปดสิบอสงไขย เพราะฉะนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าประเภทนี้อุบัติขึ้นแต่ละครั้ง ก็สามารถแนะนำเหล่าเวไนยสัตว์ ให้ตรัสรู้ธรรมตามท่านได้มากมาย เหมือนพระปิยทัสสีพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังเมื่อครั้งที่แล้วนั่นแหละ ตั้งแต่พระองค์ทรงมี รัศมีกายก็สว่างไสวไปตลอดโลกธาตุ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวก็สว่างไม่เท่า อายุก็ยืนยาวถึง เก้าหมื่น ปี พระองค์มีพุทธสรีระสูงแปดสิบศอก พระปิยทัสสีพุทธเจ้า ทรงแสดงพระปาติโมกข์ ซึ่งเป็นแบบแผนในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาสามครั้ง ก็ทรงแสดงท่ามกลางภิกษุจำนวนแสนโกฏ นับเป็นมหาสาวกสันนิบาตครั้งที่หนึ่ง ทรงแสดงปาติโมกข์แก่พระอริยสาวกครั้งที่สอง จำนวน เก้าหมื่น โกฏ ส่วนครั้งที่สามเกิดขึ้นในสมัย ที่หลังจากทรงแนะนำพญาช้างโทนมุขะ ทรงแสดงปาติโมกข์ แก่พระอริยสาวกจำนวน แปดหมื่น โกฏ สมัยนั้น พระโพธิสัตว์เจ้าของเรา กำลังสร้างบารมีเป็นมานพหนุ่ม ชื่อกัสสปะ ได้เรียนจบไตรเพท และคัมภีร์ทางศาสนาพราหมณ์จนแตกฉาน ครั้นได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดา ก็มีจิตเลื่อมใส ได้บริจาคทรัพย์แสนโกฏ เพื่อสร้างสังฆารามถวายแด่พระพุทธเจ้า จากนั้นท่านก็ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า ล่วงไป หนึ่งพันแปดร้อย กัป นับแต่กัปนี้ จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามโคตมะ ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาเรื่อยมาจนตลอดชีวิต ลูกๆก็จะเห็นได้ว่า พระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยบุญญลักษณะ ครบถ้วนทุกอย่าง ล้วนบังเกิดขึ้นมาเพื่อสงเคราะห์โลก หรือสัตว์ขนสัตว์ ให้ไปสู่อายตนะนิพพาน จึงถือได้ว่า ท่านเป็นรัตนะอันเลิศ ที่ควรสรรเสริญที่สุด และควรส่งใจไปถึงท่านให้มากที่สุด รัตนะอย่างอื่นอาจหาที่ติได้บ้าง แต่พระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะนั้น หาที่ติ และหาอะไรมาเปรียบไม่ได้เลย หากเรามีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยกันจริงๆแล้ว ด้วยจิตอันเลื่อมใสนั้น จะเป็นทางมาแห่งมหากุศล อันยิ่งใหญ่ของเรา และจะอำนวยผลให้เรามีแต่ความสุขความสำเร็จ เมื่อถึงคราวละโลก ก็จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนหมั่นส่งใจ ไปถึงพระรัตนตรัยในตัวกันเป็นประจำสม่ำเสมอนะจ๊ะ ใจของเราก็จะได้สูงขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น บริสุทธิ์จนกระทั่งได้เข้าถึง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย ให้ตั้งใจให้ดีกันอย่างนี้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ